เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 คนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงิน เรื่องของครอบครัวตอนนี้เงินทองเข้ามามากมายจนเต็มไปหมด ของการงานหนทางแห่งความสำเร็จอีกยาวไกล หากหวังและตั้งใจทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จ ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีไม่มีปัญหา ส่วนคนโสดตอนนี้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน ตอนนี้ยังเงียบเหมือนเดิมไม่มีใครเข้ามาเลยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันจันทร์ดวงการเงินไม่สะดุด ถ้าคุณทำงานก็จะมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเรื่องของการงาน การงานจะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่มาเถอะพร้อมสู้ต่อ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี แม้จะไม่หวานชื่นตลอดเวลา แต่ก็รักกันมั่นคงเหมือนเดิมโสดยังต้องโสดต่อไป เพราะทำแต่งานสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินรายรับรายจ่ายจะมีมาเยอะๆพอๆกัน เพราะว่ามีรายจ่ายเข้ามาก็มีรายได้เข้ามากลบ เรื่องของการงานสถานการณ์เหมือนจะดีขึ้น แต่ก็ไม่เต็มที่เต็มร้อยยังมีอุปสรรคปัญหาบ้างทำให้คุณเหนื่อยอยู่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี เป็นที่ปรึกษาให้กันและกันในทุกๆเรื่อง ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พูดคุยกับใครสักคน อาจจะมีรักครั้งใหม่โดยไม่ทันตั้งตัวสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีรายได้ไหลมาเทมาบัญชีเข้าแบบมีเงินรัวๆรายได้เข้ามาแบบจัดหนักจัดเต็มไม่ขาดสายเลยทีเดียว เรื่องของการงานได้รับข่าวดีหรือมีข่าวดีๆเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ความสำเร็จที่คุณวางไว้ตามเป้าอย่างแน่นอนไม่มีอะไรต้องกังวล เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี มั่นคงดีไม่มีปัญหา ส่วนคนโสดมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ส่วนเรื่องของหัวใจตอนนี้ไม่ว่างซะแล้วสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินหากเงินของคุณตอนนี้คุณจะต้องกอบโกยโกยเงินโกยทองในช่วงนี้ ถือเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุด เพราะคุณจะมีรายได้เข้ามาเยอะ เรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วทุกอย่างเริ่มดีหมด ไม่ว่าจะเจองานแบบไหนช่วงนี้ก็สามารถควบคุมได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่ใช่แค่รักกันไปเรื่อยๆ แต่ต่างคนต่างช่วยกันสร้างครอบครัว ส่วนคนโสดมีแววว่าจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจในเร็ววันนี้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้ถ้าหวังอยากได้ลาภลอยเข้ามาต้องรอไปก่อน ส่วนเงินทองเข้ามาเรื่อยๆของการงานตอนนี้คุณมีงานที่จะต้องรอทำอีกมากมาย มีคนช่วยเหลือบ้างเล็กน้อยแค่นั้น คุณต้องช่วยตัวเองเป็นหลัก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่มีปัญหา มีอะไรก็คอยปรึกษาให้กันและกัน ส่วนคนโสดได้เริ่มความสัมพันธ์ครั้งใหม่ในเร็ววันนี้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน มีเงินมีทองเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ขาดสาย แต่มีรายจ่ายประเดประดังเข้ามาพร้อมกัน เรื่องของการงานการงานของคุณ คุณทำงานในองค์กรใหญ่ๆ ก็จะมีความมั่นคงสูง และพัฒนาเติบโตไปด้วยกันกับบริษัทที่ก้าวไกล เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักต่างคนต่างร่วมด้วยช่วยกันจับมือ เดินเคียงข้างกันไปได้ด้วยดี ส่วนคนโสดเตรียมตัวเอาไว้ให้พร้อม จะมีคนอาสามาดูแลหัวใจ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ